ไอ้นั่นมันแดงวิดีโอไงวิดีโอก็ อุ้ย
เธอก็
จิปปี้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 จ้าว่าจ้าว่าจ้าว่าจ้า
พี่จ้าป้าจ้าป้าจีพีจีจีป้าจีพีจีพี พี่อยู่ทำเกมผีเป็นเกมตลกนะ
พี่อยู่คนเดียวพี่ทำไม่ได้หรอกนะ
จีพีจีพีจ้าป้าจ้าป้าจีพีจีพีจ้าป้าจ้าป้า
จิปปี้จิปปี้จิปปี้จิป
จ้าพี่ยังไม่หยุดจีพีจ้าป้าจ้าป้าเหรอ
จ้าว่ามันร้องไงนะ
เออไม่รู้หนูรู้แค่จีพีจีพีจ้าป้าจ้าป้าอะไรสักอย่าง
เราได้แค่ดูดูดู จิปปี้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 จ้าว่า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 
จ้าป้าจ้าป้าจิปปี้จิปปี้จ้าป้าจ้าป้าดูบีดูบีจ้าป้าจ้าป้าปาจิโกมิดูบีดูดีบูบูบูว้า
เย้
หนูก็เพิ่งฟังแล้วเพิ่งแกะเนื้อเมื่อกี้
<laughs>